นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากก็ปากตะไคร้จะบ้าหรือไรคนผีทะเล
<laughs> สิมาลองเพลงสุนารีหยังหนู
เอาเขาตอกมอเตอร์ไซค์เสร็จจะล่อง10 ล้อ
เออ รุ่นนี้มันต้องลองพิมพ์ผ้า
เพลงอย่างค่ะ
คิดมาอุลาช้ำชอบผัวไปนอกเอาหำไปนำเอาไปบ่เอาไปเตหำเอาโจยไปนำนี่จะทำอย่างไร
คิดมาอุลาวาบีอยากได้ผัวเกแต่เสือกได้ผู้ชายเอาเกกระเทยมันช่างดีหลายฉันได้ผัวผู้ชายฉันได้บายหำมันกุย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 
มึงอยากได้กุยก็นี่บ่
ผู้ใดคะ
เอาผัวคอนวอยผู้นี้
โอ๊ย หามักผู้นั้นผู้นี้เบื้องหน้าจะของเบื้องกันหนา
เป็นหยัง จำมิ่งได้หรือเปล่าคะ <laughs> ตอนนี้มิ่งดังแล้วรวยแล้วมิ่งไม่ต้อง พัดลมแล้วค่ะ
มิ่งทำอะไรคะ
มิ่งไปเผาถ่านค่ะ
ตายฮะเบ้าหยังใจเกียดผัวจะได้ฉันออกมาได้ผัวจะเล่นให้เนี่ย
<laughs> เลื่อมข้าวตัวละกันใส่สุดจังสีเขาเรามันใจมันใจ
มันใจต้นให้คือเจ้าของมีหิมเนี่ยล่ะ
ว่ามาแล้วก็อยากอายพี่ไอ้ายมึงอยู่เด้
ใช่ละพี่ไอ
อันเดมือกอง
มือกอง
เออ
มันดีจันมือกอง
เอากูมาเขาหลายนะตอนซ้อมกูไปนั่งเป่าเขาสู้เศร้าสู้เล่งภาวนาในใจจะของสาธุเด้อเกิดศาสนาให้เป็นกระเดียงกูวางทีละ
มันดีจะได้จะเดียง
เอากระเดียงกองง่ายๆเนี่ยยังเขาเหยียบมันกระถิตึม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 
อย่ามาซ่อมแต่เจะของหลาย
เป็นยัง
ฉันเห็นจะซ่อมคัก
ซ้อมผู้ใดแล้ว
เอ้ยฉันหิวเขาจะแต่ฉันกระเด็นให้เขาสองเถื่อผัวฉันฉันบอกถูกคนฟังซื่อ
ผู้ใดผู้ใดเบาสุพังแน่ขอร้อง
เคียงเป่าเหรอเนาะ
เชียง นั่นน่ะใส่แว่นดำๆยิ้มยิ้มมาน่ะ มันเป็นจังไดเคียงเป่ามันดีหมองใด
ลิ้นมันดีมันดูดดีแล้วมันเห็นว่า รถจอดได้หลายนี่พ่อแม่นแต่คนมาฟังล่ำเดมาเบิ่งซุ้มเครื่องเป่านางซื้อๆกันแล้วเดี๋ยวผู้หญิงทั้งลางน่ะนะ
<laughs> สั่งบาสั่งเบาแต่แมนอิลิติเอ แมนอิลิติเกกะ
แต่ว่าเศร้าอยากได้เครื่องเป่าแล้วล่ะ
สิไปเสียไปชิ้นใดบัดนี้
เฮ้ย พวกเล่นนิ้วแล้วเนาะมือเบียดมือกีตาร์มือคีย์บอร์ดตัวหนอ
ประเภทใช้นิ้วเล่นเนี่ย ผู้ใดล่ะ
เบิดทุกคนจะเบิ่งดีล่ามันโหลด
บักบอลน่ะ ไอ้
นาน จะเบิ่งนิ้วมันจะละเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นานเอ้ย
คือผิวแท้
เวลามาลิ
เป็นตะเลียวตอนพระเดชสอดใส่หมดแล้วกู <laughs>
หามักผู้นั้นผู้นี้หนาคือหมาอย่าถามหารักแท้
อุ้ย พี่น้อง พี่น้องเคยกินเห็ดละโงกขาลายบ่ค่ะ
ใจเห็นละโงก
เนเนเหลียงเหลียง
เจ้าจะแม่นเป้าเข้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเทวนาเห็ดก็ว่าเขาเป็นเห็ดเนาะเจ้าบ่ฮู้จักดินี่
ผู้ใด
นกขมิ้นเหลืองอ่อน
โตนะนกขมิ้นอยู่แต่ว่าหนาที่ขึ้นนกกระจอกเทศนี่ฮะ
เอ้ย คอยถามนี่
ไม่ยัง
คอยไปหาเจ้าแต่ละมือแต่ละเว้นคอยก็บ่เห็นเจ้าจักเกือขบมาทงมาทากับบ่ฮู้จักเนาะพี่เนาะ
เสียใจสำใดสำหนึ่งบ่มีผู้ใดเห็นกูดอก
เป็นหยังคือจะบ่เห็น
อุ้ยกูไปอยู่น้ำทงน้ำทาพูน่ะ
แน่อยู่เฮือนอยู่สั้นหลังมาแย่บักโตเจ้าคือบ่อยู่
อยู่แม่มึงกี่ไรวันกวนกูซุมือเอาโลดเว้ย
ติดหนีไล่วัน
เออ
สัมพอก็ไปหาเจ้า4 โมง 5 โมงเขาว่าต่อเขาอยู่อิสราเอลเนาะ
เป็นอย่างคือว่าอยู่อิสราเอล
แค่ขี่รถอ้อมเฮือนเจ้าอยู่เนาะ
ยะสวาตะกูทอ
ผู้ใด
แม่ค้าขายผักอยู่ตลาดมู่นั่น
เฮ้ยซุ่มผู้เจ้าบอกกันเด้อเอาหนีไล่วันมันเสื่อมเสีย
นี่
หูฮอดใสอายฮอดหัน
นี่
เนี่ยคนจะคอยบ่เข้าหนีไล่วันจะเถื่อ
ธรรมดาละหมุนว่าท่านเบ้าดีเลยมันเจ้าใสล่ะมึงจะเอาหยังเฮ็ด
ดอกร้อยพุ่น
โย
อหย่าง
ดอกร้อยกับหนีแล้วมันต่างกันมองใด
อุ้ยหนีไล่บ้านนี่เจ้าสิได้หนีสุมือได้มาเก็บสุมือได้24 มือแต่ว่าดอกร้อยเอ้ยเอ้ย
เออ มันเป็นจังไดดอกร้อย
5 มือจ่ายเธอหนึ่ง
หามือยังได้อยู่เฮียนอยู่เนาะ
สมมติถ้าเอามา1,000ดอกก็ต้องจ่าย1,200กระจาย200 200 200 5 อาทิตย์เขาว่าแต่มันเบิดมันมาอาทิตย์ที่6มันน่าเก็บข่อยอีก1,200เนาะ
เอาก็สิเก็บอีก1,200
เก็บตัวเนาะส่ง200 200ส่งแต่ดอกมันเนาะต้นอยู่คือเก่าเนาะ
อ๋อดอกร้อยนี่ขันเจ้าตาบได้เจ้าบัดส่งต้นเบิดเจ้าส่งตาดอกไปก็คือบ่จูบ
แมน
ก็สั่งกวาวหนีไรวันต่อไป
ว้า
มาเอ้ยเร็วๆเอ้ยมา
นี่ตอนนี้นะมันกับ
แม่
แม่ แม่ แม่ เว้ยแม่
ลูกเจ้าติ
แม่เกิดเรื่องไงแล้ว แม่
ว้าย
แม่
เจ้าแน่
บักฮา ลูกบักหมาสีแม่มึง
อุ้ย
อุ้ย
มึงสีแลนยังกระดอกกระเดียกกูยืนจนเทินอยู่เนี่ย
แม่
เออ
ไม่ไงเสีย
หา
ไม่ไงเสีย
โอ้
เราให้เฮ็ดหยังนั่นน่ะ เอา ให้เฮ็ดหยังบัด
ค่อยว่าแล้ว
ย้อนหนีไรบ้านมาอยู่บ้านจังเสียกันเลยบ่ฮู้แม่เสีย
นี่ล่ะความลูกบ่ดีผีแก่กับหมอนรกแล้วไปอยากจังเสียละตี
แม่เอ้ยระเบิดมือขึ้นนี่ได้แม่
ฮะ
โย
โอ้ย
เอา
ขั้นกูเอาดอกร้อยยังที่ได้เบิ่งใจเล่าอยู่
บอก
ก็ยังว่านั่นแหละ
เว้ย
ก็เห็นแล้วโยงงานของกับว่าแต่เจ้าเบิ้งเจ้าควรสิบอกคอยเด้ว่าให้ไปเบิ้งไปแย่งแล้วเนี่ยขอสิเบิ้งแทนเจ้าแล้วไปหยังคือเสียคือเบิดละตี
ว่าเสียจังได ไฮโลออกต่ำแล้วแท่งแต่สูงอ่ะ เสียบ่ขัน
ลูกบักหมา เฮ้ย มันกระแลนตาตีตาท่วงมากวนไม่ไงเบิดกวนไม่ไงตาย
ว่าได้เบิดว่าได้ตาย แม่
เออ
ต้องข่อยที่มาบางหันนี่เรากินข้าวใบเกียได้แม่
ถ้ามาบอกรถไปลูกไฮโลนั่นน่ะ
อย่าไปด้าลูกอย่าไปด้าลูกปัญหานี้มีทางออก
เฮ็ดจังได
ขอมีเบื่อดอกร้อยอยู่เอาบ่
อุ้ย
อีห่านี่ก็วนเวียนตะหนีตะสิน ล่ำเบิดปีนี้มึงสิจุบหนีบ่
อย่าสิไปเบ้าปากไปไอ้ดังได้กระยุงานบ่ได้มาหาปูหาปลามองสิยุกินดีนี่
แมน
แม่
เฮ้ย
ไม่หยัง
ลายอยากเล่นน้ำ
สิมาเล่นน้ำแม่มอย่ามึงโตลงไปหันมันกวนปลาปลาที่เขาแหที่
บ่เอาบ่เอาลายอยากเล่นน้ำนั่นน่ะมันจะเล่นก็หยังเนี่ย
ให้มันเล่นโลดให้มันเล่นโลดมันจะได้จอยกันทำมาหากินดีกว่านั้นไปเล่นเฟียดเล่นไล่ดูจาบ้าอยู่ตัว
สู้จักหยับตีนแหงุ้มตีนแหบ่
ลาหูจักบัด
แม่น
เออมันใหญ่ปลาหลุดเด้
แน่นอน
แต่ว่าลาถอดเสียก็ได้แม่
แก้เสียออก
มันที่ดำนี่แล้ว
สางออกแหนั่นแหไม่ไม่มาเหม็นแม่มึง
คอยออกมาว่าแต่เป็นหีจากของบ่ได้แท้เหม็นแห่
โอ้ยโอ้ย
แม่ม
เลยโตนเลย
ว้าย
นี่มาโตนไล่แม่มันจังได
เอียง
โอ้ยมึงโตนลงไปหันตุกกับบ่ได้บ้านแหยากแล้ว
เอา
ป่าผู้อองลองเลย
บ่ได้ผู้อองลองแค่แต่ตัวหนองมันสิบกนั่นแหล้ว
โย
อหย่าง
อีนั่นแมันผู้ใด
เบิ่งไปเบิ่งมากกว่าเป็นตลกม่านฟ้าเก้าปฐม
ให้ใส่ตะส่งตีหรือจังไดนี่
ใส่ทง
ใส่ส่งโอ้ย
ไปเท
บ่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 ต้องมันใส่ส่งดอก
ไม่หยัง
แก้ออกโลดไม่ได้แก้แล้ว
แม่
แก้ออก
คนที่เห็นมาใครสาหอย
ขออนุญาตเว่าเรื่องจริง
เบ้ยเป็นรังจริงจังได
ไปเขาซี่เจไปหาซื้อแพมเพิร์ด
เออ
เอารุ่นใหญ่สุดแล้วล่ะ เขาเลยถามมาคนป่วยนี่มันบ่จอยติคือสิซื้อใช่
เอาถือสิบ้านแหป่าแล้วสิบ่ได้
เออเอา
ภาษาบ้านแหเนี่ย
เอาบ้านดูล่ะบ้านดู
โว้
อุ้ยมันธรรมะแต่แม่งเจ็บ
พ่อลูกพ่อเมียเนาะ
เนี่ย ก็ฉันกับป๋าไม่เอาผัวซะละ อุ้ย
โอ้เอา
ถ้าสีบ้านแหย้อนพระวัดสิเสือบอลเล่เอาโลดแม่อสมอ
มาคือแท้
อ่ะใส่ใจใส่ใจใส่ใจ เออเอานับหนึ่ง
เอาเด้อ
ไม่
ของ
เอาของเตีย
ของ
นี่เดี๋ยวของเอา
ของให้เรา
ของ
กะของพระใดสันเนี่ย
ของตีนกูนี่ไม่ออกเนี่ย
อุ้ย
ว่ากินตายน้ำปอบเลย
โอ้ย
กับบังหลายๆกับบังกับกู
โอ้ย
ของ
อีหา มึงเอ้ย
โอ้ย
กูเคยเห็นแต่ตีนมุงของตีนแตกกูบ่เคยเห็นแหของตีนแตกว่ามันเข่าฮอดลูกโซ่กุฏิฮะ
เอาเถอะ
อย่าไม่ออกว่าได้
แล้วที่บ่ได้
ห่างดีๆ
ห่างโลตัสหรือเส้นทัน
โอ้ย
ห่างแหอีสันดาน
แม่เอาเงินแม่เอาเงินเอาเงิน
เอาเงินเอาเงิน
เอาเงินเอาเงินแม่
เอาเบื้องไหนก่อน
มาเลยมาเบื้องนี่เลย
เอาเงิน
เอาคือจะไปเบื้องนั้น
เอาไปเอาป่าตะกอนจะเอาเงิน
เนี่ย
ลงไปแล้ว
ปลาคอกังบอทีมเนี่ย มาใส่ซ่องดิแท้
ขอบคุณค่ะ
เหรอคะ
เงินผู้ใดก่อนนี่
บอสทีม
บ๊อบทีม
บอสทีม แม่ผู้จัดขมือนี่เฮาได้แม่
ข่อยสัญญาว่าข่อยสิเก็บไว้ ได้บ่บู
อ้าว
เดี๋ยวอุ้ยปลาตัวนี้มางามแท้ ปลาหางนกยูงบ่ เอ้ย ปลาหางนกยูงกินบ่เดี๋ยวเนาะ
อีหานบนป่าหางนกยุง
ปลาหยัง
ปากกัด
ว้า อุ้ยบ้องนี่บ่คือดอกปวง
ไปหยังแม่
ปลาเท่าเท่าบ่ได้
ปลาจีเทาอ่ะ
คน
ไปเบิ้งคุณไปเบิ้งคุณ
แม่
มานี่ค่ะ
ไปทางพ้น
หากูเนี่ย
แม่ถ่าคนเนี้ย
อย่าย่างแห้งมันเปียกน้ำน่ะ
เอา ยามันสิเปียก เอาวาน
อุ้ย
จะว่าของสุนแตกอีกเด้อ
วังนี่ก็บ่คือ
มันเป็นหยัง
มิแต่ป่ากระเทยมันกินกันเองเนี่ยออกลูกแพร่หลานบ่มีแหละ
ก็สั่นเอาเวิ้งกลางมันบอนอยู่หัน
เบื้องกลางเนาะ
เอาพี่แม่เอาวงกลางกลางพี่แม่
ระวังเด้อ
อันหนึ่งสอง
ว้าว
อุ้ยแห่พญาทองมาแตกดีแท้
แหแตกกี่ดีอ่ะ
เดี๋ยว ไม่หยัง
เหยียบตีนแห
แม่นเนี่ย อิสดานได้มันเหยียบตีนกู
เอาตี
โอ้ย
ง้อมแม่
เบิ้งกูสิไล่ตีนแห่สะก้อนจะเผาเหยียบจะเผาเหยียบเบิ้ง
ทำอะไร ปฏิรัดทางพี่เด้อ
ตีน งมมาลัดแม่เหยียบตีนแห่มาลัดแม่เร็ว
เอา โอ้ยโอ้ย
กูเหน็บเผา
โอ้ย
โอ้ย
ไม่หยัง
ตีนแห
กะตีนแห่ไปใจกูนุ่มอยู่นี่แม่กูเหน็บเผาไว้แล้ว
แยกกองไป
มันเป็นหยัง
อุ้ยไฟได้สิดับอีก
มันจะดับคือดากดับ
จากเสียงตีนแหเลย
โอ้ย
ง่วมง่วมง่วม
สิเห็นตีนหีซะ
อ่ะงมงมงมสู วันแล้ววันแล้ว
เงี้ยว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  เงี้ยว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 
อุ้ย
เงี้ยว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 
เอ้ยเอ้ย
เงี้ยว
แม่แม่
ไม่หยังเงี้ยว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 
แม่
เสียงในหัว
มาดามบอมเอิดไปเอาเงิน
ฮะ
เงินมาอีกแล้ว
มาดามบอมเอิดไปเอาเงิน
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเงี้ย
โอ้
ว
ย
โอ้ย
มาดามบอม BMW นะคะ
โอ้เพิ่นขายรถตุกตุก
แมนโอ้ย
ขอบเอา500ขึ้นเสียงไว้หนู
เพิ่นโจกผิดตัว
โจกออกมาแล้วก็ไปเสี่ยงไว้จังสัน
เอ้ยกะเทยอีรวยกะรวยใครอีถูกกะจนติดหนี้หัวหน้าคือกู แต่ใส่กระบอกมขอบคุณค่ะมาดาม
มาดาม
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยสอนเพิ่นงามเนาะ
เหรียญจาก3 ชั่วโมงเป็นยังเฮ้าเอาเมียไม่เงิน
โอ้ย
แต่นี่ก็ยังบ่หัวอยู่อีคุ้ย
โอ้ย
หัวผมว่ากระจ้างแล้ว
มาเด็ด ขอบคุณค่ะ
เอาตีเขาลูกเมียน้อยตี
ฮะ
เขาลูกเมียน้อยตี
มันคือบ่ปวงสามเนี่ยมันดึงเนี่ย
คือจังสี่มาดามพลเพิ่นกุยคนอ้วน
เก็บไป
โอ้ยนี่ทำไมเฮ้า
มาแล้วเราเปลี่ยนว่าช่วยได้ปลาเนี่ย
โอ้โหเรื่องใดสิบ่เอาเนี่ยว่าได้ทอมูเนาะ
ได้อีกบ่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เอาลงไปอีกเหรอ
เกิดชาติหน้าเป็นผู้ชายเด้อจะได้ตัดหำน่ะนะ
โอ้ย
ไปหาปลา ง้อมแม่โอ้ยแล้วปลาที่ออกเบิด
เดี๋ยวนี่บ้านอยู่
อุ้ยเอ้ย
ฮะ
เอ้ยเขาได้ปลาแล้ว
อุ้ยได้แล้วจี
เอ้ยปลานี่ดีครับ
ปลาหยังล่ะโย
ปลามีแต่คนคืนฮอด
ปลาหยังเขาพี่ตะคนกินฮอดแท้
ปลายุด
โอ้ย
ทำไมใครจะมีปัญหา
อุ้ย
ทำไมใครจะมีปัญหา
เอามาต่อสู้กับหุ้นเส้นเนี่ย
กูก็กิน เศร้าทะเบียเศร้าทะเบียบักไหนเด่น
โอ้ยเศร้าแน่
โอ้ย
ไม่
ขอบคุณห้องชุดคุณกันค่ะ
โอ้
คันที่ให้ผู้เดียวให้บ่ซ้ำมูจะมาให้ช่วงตลกมันหนาละ เอ๊ะ
อย่าไปไหว้เพิ่น
ว่าแม่ลูก
เอา
มาหาปลานี่อุ้ยแม่
กูบ่ได้
อีหยัง
ข่อยก็ได้คือกัน
ได้อีหยังไงนี่
เดี๋ยวข่อยมุดเบิ่งก่อนเด้อ
เออ
โอ้ย
ป๊าด เสียงมุดน้ำ
เป็นอะไร
กูวันเขา หาเด็กน้อย12ตัวอยู่ในถ้ำตะกี้
แม่
เออ
อีหยัง
ข่อยได้พญานาค
ป๊าด มาดีแท้ตีโซกหมานเป็นบุญบารมีมือขักเด้อตีพวกเอตขานโบกขางสารพญานาคสาธุเด้อโตตรงๆเด้อสาธุ
ที่ อุ้ย
เอามาเบิ่งเด้อตีเอ้ยเพิ่นเป็นผู้จังใด
เจ้าอยากเบิ่งเพิ่นบ่แม่
อย่าเขียนสักบารมีเพิ่นนะ
นี่เด้ พญานาคเบิดฉี่เบิดเหี่ยวเลยนี่แม่
มึงสิเฮ็ดหยังขึ้นแต่ละเทียมึงปรึกษาตูบ่บักหามึงเอ้ย
เอา
บางหันกับว่าไม่ไงเสียเดี๋ยวนี้ก็มาพญานาค
พญานาคมันเป็นเอ็มลอยเด้เนี่ย
ย้อนพญานาคแหละพระวัดกูบ่ลูกบ่บิณฑบาตซะแต่เขาจักองค์
นั่นนั่นนั่นแม่ข่อยก็ได้ได้แม่
เอาอีหยังละนอน
ข่อยก็ได้ข่อยก็ได้
มาดีแท้นอน
ตัวบักไงหนึ่งตัวบักไงหนึ่งแม่
อีหยังละนอน
ปลาเหมือก
อุ้ย
ปลาหมึกพนโยลูก
ใส่ปลาหมึกมึง
นี่ดิ
น้ำปลาเนี่ย
เออ
แม่มึง
ก็มันก็มีลูกปลาหมึกคือกัน
เบ้าเอาลูกมึง
น้ำปลาตาปลาหมึก
อีปอบอีปอบมึงสั่งบอกว่าสามแม่ขั้วมันอีสั
กับปลาคือกันนั่นแหละ
กูละมานายแท้ออกจากพญานาคเป็นปลาหมึก
เออ
แต่มันเบิ้งนี่ประมาณ
บ่หมานให้นี่เนาะ
แม่
ไม่หยังอีก
อีหยัง
แม่ เสีย
โอ้ยเสียอย่างจะมาอยู่ในทงในทาในน้ำในหนองจักจีแต่พญานาคกับปลาหมึกมันก็ไฟแห้งแล้ว
มันบ่แม่น
เสียอย่าง
เสียกัดคนอยู่ทางหลัง
ว้า
ช่วยด้วย
พาคนเนี้ย
โอ้ย
เสียอยู่สาย
มึงเลนไปอย่างอีกล้วยหอม
อุ้ย
ใส่เสียเดี๋ยวดิ
นี่แล้ว
แม่มัน
เอา มาเป็นเสีย
อีหยังสัน
ปู
ปูจะฝ่าปูถูกแขวเงินรายวันก่อน
เอาแต่สูเด็กกูมาได้ท่านใดน้ำงูอยู่
บ่จะบ่มีเคส
มูเจ้าว่าไปร้องเพลงหยุดศิลปินอีสานคือข่อยเนาะ
ไปสักปีหน้ามึงบ่ต้องมา
ไว้
ปูได้ดิ
โอปู
อีหยังปู
ปูผัวยานั่น
โอ้ย
โอ้ต้นปูตู่ปน
ตู่ปน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อีหยังปู
สูรู้ยังบ่อยู่นี่อยู่นี่น้ำนี่
มันเป็นอีหยังปู
อ่านเอา
อุ้ยเดี๋ยวกูอ่านเองณทายะภัยอะ
โอ้ย
โอ้ย ว่าไม่สิไปถอดของขมิ้น
บ่แม่นคาถาดิฮะ
เขตอภัยทานสนอก
เอา กูอยู่ทางนี้กูต้องอ่านทางนี้ไปทางพุ่นแม่เนาะ
มึงกับว่าทั้งพูดเข้าไปทั้งพี่
มึงก็ไปกูอยู่ทางพุ่นให้มึงมาอยู่ทาง
แห้งมึงสิเถียงกันจะแตกยังนี่เขตอภัยทานผู้ใดเอาป่าอยู่ทั้งนี้ไปกินไปยังกระสร้างสิเป็นเปรตบัด
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
ปู ขันเอาป่าอยู่หนองนี่เป็นเปรตเบิดจี เอาเห็ดจังไดจังสิว่าเป็นเปรตขย้ำได้
ตัวมาให้ปูกินน้ำ
อุ้ย
ว่าเป็น
โอ้ขันต้มให้ปูกิน
เอ้ย
ปูสิเป็นหยังบัดนี่
เป็นเปรตแท่นสู
ว้า
จังสีมันเปรตดอกมันต้องเป็นหากอม
หากล่องตัวเนาะ
นี่หูจังยังบ่
ไม่หยังอ่ะ
บ่ฮู้
ป่าหิมพานต์
โอ้ ได้ยินแต่เขาปลาหิมพานต์แสดงว่าข่อยกายมามันต้องเป็นปลาหิมะบ่ที่จะนะ
น้องทั้งพุ่นต้องเป็นน้องหัวก้อยเสียกะสัน
โอ้ย
พ่อใหญ่โจเพื่อนเดิน
นะ
ไปอีกล่ะ
เอาได้เลยอีหลีเตกลัว
ขอบคุณครับโอ้ลูกสาวมาก็สั่น
เอามาให้ตูดูๆเนื้อช่วงเล่นตลกสูตัวแห่งหนาลาอยู่
เว้นลูกสาวมาก็สั่น
โอ้ มักพอจูติลา
เพิ่นให้สองคนมึงเอิญแม่มึงมาอย่างเบิดแท้
เอาให้
เอิญพ่อใหญ่โจ
เฝ้าเอาให้สลาปีนาจักสิได้ให้บ่ให้
มาแม่อีโจ
มันเป็นนี่มองเนี่ยมันเป็น อาถรรพ์ผู้ใดลงเล่นน้ำนี่จะกลายเป็นกินนารีบัด
ฮะเป็นกินอะไร
เห็นบ้าน่ะเป็นละเห็นบ้าเป็นละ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 
เอาบินละบัน
โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งซอยกันเด้อเป็ดทีบขาลมบิน
โอ้ย
จะเป็นบินบ่ของมาคือ กินนารีมันต้องบินจังซี
กินมันเบิงเบิบเบิบเบิบ
แม่มันคือกระหังเถ่าแท้
ในขณะนั้นเอง มโนราทั้งเจ็ดพนางก็ได้ลอยลงไปครับ นวนาลานางนาฏมโนรา
ได้ปัวปัวปัว
นางก็ลอยวังแดงเอง
ปัว ปัว
ฮะ
ย ปัว
ฮะ
บักนี่มันซักตี
มันบินมันบิน
บ่ได้ซัก
มึงเป็นหยังสั่น
ข่อยบินบ่ขึ้นน้ำหมู
เอาไหมเอาไหมครับบินไหมบินไหม
พยายามกลางปีออกกว้างๆ
น้อยนาลานางนาคมโนลา
ไปแล้วแม่ไปแล้ว
นางสิไกปางป่าที่นครเริ่มคำลี่ลาเข่าที่มาพันพยามาน้อยนาลามาลั่นเปล่าไปพี่น้องเอ้ย
บรรดาพี่น้อง